สว่างกระจ่างตา สายลมเย็นที่พัดมายามนี้ คล้ายกับมีกลิ่นไอของสางใส แทรกประสานอยู่ด้วย สาง แล้วนั่น ผู้ใดหนอ เตรียมเครื่องสอผู้มีไสยเวทแก่กล้า มาเถิด ท่านที่รัก มาร่วมพิธีศักดิ์สิทธิ์แห่งสางใส เสียงสายลมหวีดหวิวนั้น ราวกับเสียงหายใจของดวงวิญญาณ ที่แฝงเร้นบอกให้รู้ถึงความยิ่งใหญ่ของผู้ทรงอำนาจ ที่ยังสิงสถิตอยู่ หมอกควันที่พรั่งพรูออกมา คงเกิดจากพลังจิตเจตนาของท่าน ท่านผู้สร้าง
ซากดึกดำบรรพ์สเตโกดอนอายุกว่าราวสองล้านปี ซึ่งถูกขุดค้นพบบริเวณพื้นที่ตำบลโคกสูง สะท้อนให้เห็นถึงอารยธรรมที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์และศึกษาสำหรับเยาวชนและผู้สนใจทั่วไป โดยมีการจัดแสดงเป็นพิพิธภัณฑ์ ณ อาคาร
สายน้ำเป็นบ่อเกิดแห่งวิถีชีวิตของผู้คนถิ่นนี้ มีการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์และทำมาหากิน ผ่านสายน้ำแห่งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันกับสายน้ำลำเชียงไกร
ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เกิดสงครามการแยกตัวจากเมืองประเทศราชของเจ้าอนุวงศ์เวียงจันทร์ในครานั้นภายใต้การนำของย่าโมด้วยการใช้กลอุบายหลอกล่อเพื่อทวงเวลาในการนำทัพมาช่วยของพระยาปลัดเมืองนครราชสีมา ในเหตุการณ์คับขันนั้นนางสาวบุญเหลือได้ใช้คบเพลิงจ่อไปยังเกวียนที่บรรทุกกระสุนดินดำเพื่อสละชีพ ในการประกาศอิสรภาพจากการถูกควบคุมในคืนวันที่ สาม มีนาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบเก้า
ด้วยความรักและศรัทธาในวีรกรรมอันเก่งกล้าของนางสาวบุญเหลือ จึงได้มีการก่อสร้างอนุสรณ์สถานนางสาวบุญเหลือขึ้นที่โรงเรียนบุญเหลือที่เปิดยาวร้อยยี่สิบเก้าของทุกปีเป็นวันสดุดีวีรกรรมนางสาวบุญเหลือ ปลายปี
อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทยบรูไนฟิลิปปินส์ไทย อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ
เพราะบ้านเราตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองเราอยู่ด้วยกันสุขทุกข์ร่วมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่งเบาบ้านเธอบ้านเขาเรามาช่วย
เรามารวมใจ อาเซียนรวมใจอาเซียนเรามารวมใจ มาเลเซียพม่ากัมพูชาลาวไทยเวียดนามบรูไนฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย ข้าวปลาและอาหารตั้งร้านเรียงกันผูกพันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเราหมุนเวียนปรับเปลี่ยนเชื่อมโยงเสริมส่งแข็งแรงมาจัดแรงรั้วนี้จะแข็งจะแรงมันอยู่ที่เราของชาวอาเซียนรวมใจ
ที่เมืองน้องตะวันออกเฉียงใต้เรืองรองพระอาทิตย์สีทองสาดส่องบ้านเรา
เพราะบ้านเราอยู่ที่กันสุขทุกข์รวมกันแบ่งปันบรรเทา ฝนรั่วฝนแล้งก็แบ่ง